เอามาเบิ่งป๋าได้อัดปลาเราเด้อครับเด้อ นี่ครับ เวลาเช้าๆครับ 8 โมงครึ่งครับนี่ เบิ่งครับ ป๋าเราอัดปลาครับนี่ อู้ ทางล่างก็ได้คือกันนะครับเด้อ เอ้า เบิ่งครับนี่ เบิ่งกันยาวๆครับ พี่น้องเฮาเบิ่งครับนี่ โอ้ ได้ตั้งลำสู้เด้อครับเด้อ นี่ครับ คักขนาดครับ ขอโทษขออภัยครับ ป๋าได้สับไหม ป๋าได้สับไหม ไม่ได้สับ จะไปสับให้ เบิ่งครับนี่ โอ้ย ได้งัดสู้แล้วครับนี่ ตั้งลำสู้แล้วเด้อครับเด้อ น้องเฮาเบิ่งครับ อยู่สูงๆนำครับ อยู่ปลายเบ็ดโค้งๆ นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดพี่น้องเฮา เบิ่งครับ เอา ยังสู้อยู่เด้อครับ ยังสู้อยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศท้ายน้ำครับ เอา เบิ่งครับ เบิ่ง ได้สับบ่ เบิ่งครับ โอ้ เซียนโจ้เด้อครับเด้อ ได้สับปลาครับ เอา เบิ่งครับ ใส่จะมีไส้แล้วครับนี่ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งไปครับ เบิ่งครับ มีไส้ครับ มีไส้แท้ๆแล้วครับ พี่น้องเฮา เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ปลาเริ่มเข้าฝั่งแล้วเด้อครับ ปลาตั้งลำรออย่างเดียว โอ้ ยังไปหน้าอยู่ครับนี่ เบิ่งครับ โอ้ ยังไปหน้าอยู่เด้อครับเด้อ ปาด เบิ่งครับ โอ้ ลากลอยแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ฟังแล้วครับ เอ้า เบิ่งครับ เบิ่งปลาครับ โอ้ หุ่นครับ แฮงดีขนาดครับ ตามไปเบิ่งครับนี่ ตามไปเบิ่ง จอดๆติดๆครับนี่ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งนะครับ น้องเฮาเบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ เบิ่งครับ โอ้ สุดยอดครับ งัดแล้วก็งัดครับ เอ้า อยู่นี่ครับ มาอัดปลาเทิงๆนะครับเด้อ เบิ่งครับ
โจ้ โจ้ มุมเนี่ย โจ้ มุมเนี่ย
มาแล้วครับอัดเข้ามาแล้วครับนี่ เริ่มยอมแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับปลาเริ่มยอมแล้วครับเริ่มดังอ่อนแล้วครับนี่ เบิ่งครับเบิ่ง นี่ เอ้าเบิ่งมุมสูงๆนำครับนี่ นี่ครับ โอ้เบิ่งครับ พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้โดดน้ำตามเลยครับนี่ เอ้ายอมแล้วครับ นี่เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องเฮา อัด ปลาใส่ 3-4 โลนี่อัดแป๊บเดียวแล้วครับเด้อ นะครับเอาอัดเข้าฝั่งเลยเด้อครับ นี่ ไหนครับ เอ้าตัดผ้าไว้ตรงทางล่างนะครับนี่ นี่ครับ เอาเบิ่งใต้ครับนี่ ปลาเราอัดปลาเข้ามาเด้อครับนี่ นี่ครับ เอาตามโอ้เกาะกระโดงหลังครับนี่ เรียบร้อยครับนี่โอ้ใส่ประมาณ4 โลกว่านะครับเด้อ โอ้เกือบหลุดปลา หลังฉีกเกือบหลุด
ขอบคุณครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับพี่เซียนโจน้องอ้อมันก็สับปลาให้นะครับนี่ โอ้คักขนาดครับ
มันติดอยู่แต่ว่ามันยังฝังเต็มลำอยู่
อ๋อมันเกาะเต็มดงอยู่นะ
เต็มวงอยู่
นี่ครับ ไซส์ประมาณ4 โลเนาะปลาเนาะ
น่าจะได้
ได้นะได้อยู่ประมาณ นี่ครับ เอ้ยสุดยอดครับ เป็นไงครับ
เบอร์ 3
เบ็ดเบอร์ 3ด้วย โอ้นี่ครับเบ็ดเบอร์ 3นะครับเด้อเบ็ดน้อยน้ำครับดีเบ็ดบอล่าครับนี่
โอ้ต้องใช้ นุ่มๆหน่อยนะ
ครับ ใส่งามๆสวยๆครับนี่โอ้ปลาสวายนะครับเด้อ
โดนไก่เลยโอ้โดน
นะ โดนแล้ววิ่งนะ
โดนแล้วไก่อยู่โดนไก่มากเลย นี่คุณขาย
ตัวแค่นี้ทำไมมันแรงดีจังเนาะ
แรงแล้วแรงเกาะ
กำลังห้าวเลยเนาะ ได้กี่ตัวแล้ววันเนี้ย
ปลาสวายน้อย2 ตัวอยู่ในกล่องตัวนึง เนี่ยตัวที่ 3เนี่ย
โอ้ตัวที่ 3นะครับเด้อ
ที่ 3มันตัวไม่ใหญ่อันนี้ก็ว่ามันเป็น
ไซส์กลาง
ปลาหน่อยเนาะ
ไซส์กลางๆเนาะ แต่ว่าอ้วนเนาะปลาน้ำลงนี่ปลาอ้วนเนาะปลาเนาะ ถือว่าอ้วนดีเด้ผมว่า
เบอร์ 3ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
4 โลอยู่นี่ผมว่า4 โลขึ้นอยู่ โอ้โหโอ้โห
ลองก็ได้อะ
วางเงี้ยงนะ นี่ครับปลาใส่งามสวยๆครับนี่ โอ้ เอา มือข้างล่างต่อเลยครับเด้อ เอา เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
เล่นอยู่ใกล้ไผ่สองคนนี่เรา
อะไรนะ
นี่นะ
ทำไม
เล่นไก่ไผ่อยู่สองคน
เมื่อคืนนะ
ครับ
เมื่อคืนได้ไหม
เล่นได้สองตัว
โอ้ นึกว่าจะนอนไม่นอนอีกเนาะ มัน รอตอนกลางคืนอีก
นอนเที่ยงคืน 38
อ่ะ4 โลพอดี4 โลพอดีนะครับเด้อ
โลจะได้จะพอขีดนี่นะ
4 โลเป๊ะ
ได้
นี่ครับปลาใส่4 โลครับใส่สวยๆงามๆครับ เบิ้งครับเบิ้งพี่น้อง
เขาก็ขึ้นสองแล้วนะข้างบนน่ะ
ไหน ข้างบนตะแล่นี่ไปถ่ายไม่ได้
เติมกับพระใหญ่เขียวก็ขึ้นแล้วคนละตัวแล้ว
ก็ตะแล่ไปถ่ายของแกไม่ได้แล้วเมียแกว่า
อ๋อพระใหญ่แหล่ที่ไหน
ใช่
โอ้ ไหน ไหนหมด
<laughs> สายหัว
หัวนี้หัวอีหลี
นะ
ไหนหมด
งัดอย่างเดียวใช่ไหม
นี่ก็คือหลังเลย คันเบ็ดเพื่อนเด้เอามาเป็น12 ฟุตมัน ใจเพื่อนราคากันแล้ว เพื่อนได้11 ฟุต
อันคันนี้มันกี่ฟุต13นะ
อ๋อ12
12เหรอ
คันไม่แหล่ได้11
อ๋อ
มันเป็นลายผ้า
แต่มันสวยลายสวย
แอคชั่นมันเท่าไหร่150 400
โอ้
ปั่นกระป๋องนะ
เอ้าติดอีกแล้วครับนี่ เบิ้งครับนี่ เอ้าพี่เซียนโจน้องงอนะครับเด้อ เบิ้งครับนี่โอ้ยเบิ้งครับนี่ เอา โอ้ปลาตะเพียนนะครับเด้อโอ้เบิ้งครับเบิ้ง เอาตามไปเบิ้งพี่โจครับนี่ ตามไปเบิ้งใกล้ๆครับตามไปเบิ้งติดๆครับนี่ เบิ้งมุมดีๆครับโอ้ปลา อีแป้งบ่ครับนี่ โอ้ปลาอีแป้งนะครับเด้อ โอ้บ่แม่นครับปลาตะเพียนครับนี่ เกาะหางเลยครับนี่ เบิ่งตาแล้วตึกแหครับนี่ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้มือจางนะครับนี่ นี่ครับ คักขนาดครับเอ้ารุ่นปลาแหน้ำตาต่อครับนี่ เบิ่งกันยาวๆครับนี่ เบิ่งครับเบิ่ง เอาผมลบจังหน่อยนะครับเด้ออันตรายครับเบ็ดนรกนี่
เอา ข้าวเช้าเลยไหมจะได้สั่งให้
อะไรนะ
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าเลย
ไม่ครับผม
ผมกินมาแล้ว เรียบร้อย นี่ครับ ปลาแห ปลาแหถือว่า ปลาแหบ่ถืกนะครับ โอ้ ปลาเบ็ดนรกถืกครับนี่ เอ้า เบิ่งพี่เซียนโจ้แล้วครับนี่ ลาวสับแป๊บเดียวครับนี่ ปลาตะเพียน ปลาอีแป้ง ไซส์งามๆ ครับ ไซส์สวยๆ ครับนี่ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ แดดกระทบน้ำครับนี่ เป็นประกายครับ สวยงามครับ นี่ครับ เบิ่งโจ้ลาวตีจักไม้ก่อนนะครับนะ ก่อนจะลาพี่ลาน้องเฮาไปครับ จากคลิปนี้ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ กับช่องอีสานมั่วๆ ครับ ฝากไว้นะครับ ช่องน้องใหม่ครับ ฝากอาจารย์ทั้งหลายๆ ช่องครับ ผิดถูกจั่งใดซอยแนะนำช่องน้องใหม่นี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เอ้า ลาพี่ลาน้องไปครับ จบคลิปครับ ป๋าแจ้เอาปลาเช้านี้ครับ ตอนนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ